สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้โบวี่มีส่งมอบรถยนต์หนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะเป็น ซูซูกิสวิฟ ตัวท็อปเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดชุมพรเลยนะคะ พอมาถึงเนี่ยก็มาชมรถนะคะ ถ่ายรูปกับรถคู่ใจคันนี้เลยค่ะ โบวี่แต่งให้ลูกค้าจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะ โบวี่ให้เลือกได้เลย แล้วก็ได้ให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้า ไปเลยค่ะ ผ่อนทั้งหมด หกสิบ งวดนะคะ ลูกค้าที่อยากออกรถไม่รู้จะติดต่อใครนะคะ สามารถติดต่อหาโบวี่ได้เลยค่ะ โบวี่จะทำให้เรื่องการออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเลยค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกขึ้นมารับเองโบวี่ก็ไปส่งให้เลยนะคะ วันนี้โบวี่ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ขอตัวไปส่งลูกค้าท่านนี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ